เชฟโรเลต เทรลเบลเซอร์นะครับ คันนี้เป็น สองจุดแปด ดีเซล รุ่นนี้น่าใช้มากครับ กว้างนั่งสบาย ถ้าถามถึงอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ก็มีทั่วไปครับ นี่เป็นรถที่บ้านใช้งานอยู่ ก็ใช้ปกติไม่จุกจิก อะไหล่ก็มีอู่นอกเยอะครับ ถึงเชฟโรเลตจะไม่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าอะไหล่เยอะ นี่ที่บ้านใช้อยู่ก็ไม่ได้เห็นจะต้องไปปวดหัวกับเรื่องการซ่อมนะครับ ก็ใช้งานดูแลตามระบบ ถ้าใครกังวลเรื่องศูนย์อะไหล่นะครับ จริงๆแล้วศูนย์อะไหล่เชฟโรเลตเนี่ยยังมีอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เบิกได้ทุกอย่างครับ อยู่ที่ราชเทวี และตามอู่นอกก็มีอะไหล่ เออขออภัย อะไหล่ครับอะไหล่ มีอะไหล่เชียงกง อะไหล่อู่นี่หากันสบายมาก มันมันใหญ่มากเลยครับรุ่นเนี้ย ถ้าใครสนใจก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ที่เต็นท์ผมมีอยู่คันหนึ่งเป็นสีดำ ก็น่าใช้